สวัสดีครับกลับมาอีกรอบกับ CHAIDAYOFF รอบนี้จะขี่มอเตอร์ไซค์จากภูเก็ตไปที่จังหวัดกระบี่ รอบนี้ขี่ระยะสั้นๆนะครับประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตร บรรยากาศสองข้างทางในการขี่จะเป็นยังไง แล้วก็ขี่ทางภาคใต้เนี่ยฝนจะตกหรือเปล่ารบกวนเพื่อนๆที่เข้ามากดไลค์แชร์คอมเมนต์แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือน ส่วนคนที่เพิ่งเข้ามาใหม่เนี่ยก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับ ตอนนี้ไปดูคลิปกระบี่ภูเก็ตกันดีกว่า สวัสดีครับกลับมาอีกรอบกับ CHAIDAYOFF รอบนี้กำลังจะเดินทางจากจังหวัดภูเก็ตไปที่จังหวัดกระบี่นะครับ คลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปขี่อีกแล้ว ต้องการบันทึกการเดินทางเส้นทางทางภาคใต้ ระยะทางเนี่ยก็ไม่ได้ไกลมากประมาณหนึ่งร้อยหกสิบกิโลเมตร ใช้เวลาขี่เนี่ยประมาณสามชั่วโมงอาจจะใช้เวลาในการเดินทางเยอะหน่อยนะครับถ้าเทียบกับเส้นทางเพราะว่าเส้นทางเนี่ยทำความเร็วไม่ค่อยได้ ถนนที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยคือหาดป่าตองเดี๋ยวชัยจะขี่ข้ามภูเขาจากป่าตองไปที่ตัวเมืองภูเก็ต เดี๋ยวจะพาไปขี่บนถนนข้ามเขาจากฝั่งป่าตองไปยังตัวเมืองภูเก็ต เส้นทางเนี่ยมีความชันระดับกลางรถเนี่ยค่อนข้างเยอะทั้งรถเล็กรถใหญ่ รถให้บริการสาธารณะก็เยอะนะครับทั้งรถตู้แล้วก็รถคนในพื้นที่ หรือแม้กระทั่งไบเกอร์ก็เห็นเยอะครับ อย่างที่บอกนะครับว่าเส้นทางเนี่ยชันระดับกลางมีโค้งทั้งขาขึ้นขาลงถนนเนี่ยเหมือนจะขี่ง่ายแต่ก็ต้องระวังมากๆอุบัติเหตุเนี่ยก็มีบ่อย สองข้างทางเนี่ยค่อนข้างคดเคี้ยวไปตามไหล่เขามีต้นไม้ใหญ่สองฝั่งถนนรถเนี่ยก็ขับไว ป้ายเตือนบนถนนเนี่ยมีมาเตือนเรื่อยๆเลยนะครับ แต่ถ้ามองอีกมุมก็เป็นเส้นทางที่สวยมากๆถนนเนี่ยก็ขับขี่สะดวกแล้วยังเป็นเส้นทางพาไปยังหาดป่าตองสถานที่ที่สวยของจังหวัดภูเก็ต โค้งทางลงเนี่ยก็เป็นทาง slope ลงเรื่อยๆ มีป้ายเตือนเรื่องความชันลดความเร็วเวลาขี่เนี่ยก็ต้องใช้เบรกดีๆ ยิ่งถ้าช่วงไหนเนี่ยมีทางก่อสร้างต้องระวังมากๆ ที่สำคัญช่วงเวลาฝนตกทัศนวิสัยไม่ดีต้องขี่ระวังมากๆนะครับเส้นทางแบบนี้ อย่างว่าครับขี่บนเส้นทางทางภาคใต้เดี๋ยวฝนเดี๋ยวแดดเป็นเรื่องธรรมดา ตอนนี้เนี่ยถึงตัวเมืองภูเก็ตเรียบร้อยเลี้ยวซ้ายจุดหมายปลายทางเนี่ยอยู่ที่จังหวัดกระบี่ เส้นทางที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยยังอยู่ที่จังหวัดภูเก็ตนะครับอยู่บนทางหลวงหมายเลขสี่ศูนย์สอง เส้นทางเนี่ยจะผ่านหาดกำมะลาหาดบางเทาไปที่อุทยานแห่งชาติสิรินาถก่อนที่จะออกจากตัวจังหวัดภูเก็ต ก่อนที่จะออกจากตัวจังหวัดภูเก็ตเนี่ยจะต้องผ่านหาดไม้ขาว ใช้เช็คอินออกจากโรงแรมเนี่ยประมาณเที่ยงตอนนี้ขี่มาเริ่มหิวแล้วครับยังไม่ได้กินอะไรเลยเจอร้านส้มตำอยู่ริมถนนที่หาดไม้ขาวเดี๋ยวไปแวะกินข้าวกันก่อนดีกว่า
ได้เลยนะ
มี ส้มตำด้วยเหรอครับ
ค่ะมีส้มตำด้วยจ้า
ใส่จานกินแถวนี้ได้ไหมครับ
มีค่ะมีได้ได้ได้ค่ะ มีที่ใส่ให้ด้วย
อ๋อ เอาตำไทยเผ็ดกลางครับ
จ้า ค่ะ
ไก่นี่ขายไงครับเนี่ย
ค่ะไก่ชิ้นละยี่สิบบาทค่ะ
เอา
มีไก่ทอดไก่ย่างก็ยี่สิบเหมือนกันแบบไหนก็ได้
เอาทอดครับ ชิ้นหนึ่ง
จ้า
ใส่มาในจานส้มตำเลยก็ได้ไหมครับ
จ้าได้เลยค่ะ
นั่งกินกับพื้นแบบนี้เลยนะครับ ไม่มีเสื่อปูด้วยนะ ขี้เกียจหาเสื่อแล้ว เลยนั่งกินแบบนี้แหละ วันนี้ทะเลค่อนข้างสวยนะครับ เมฆน้อยแล้วก็ น้ำทะเลเป็นสีฟ้าด้วย สวยดีอะตรงเนี้ย
ใช้เวลากินและดูบรรยากาศหาดไม้ขาวอยู่ไม่นานเดี๋ยวตอนนี้ไปเดินทางกันต่อดีกว่า ตอนนี้ช่อง CHAIDAYOFF เปิดให้สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ มีทั้งหมด สอง ระดับ ระดับแรกเนี่ยแฟนกันร้อยไมล์ สิ่งที่เพื่อนๆจะได้รับเนี่ยคือจะได้รับเข็มกลัดข้างชื่อ แล้วก็อีโมจิของช่อง ระดับที่สองเนี่ยแฟนกันพันไมล์ นอกจากสิทธิประโยชน์แรกแล้วเนี่ยสิ่งที่เพื่อนๆจะได้เพิ่มขึ้นมาเนี่ยก็คือจะมีชื่อขึ้นท้ายคลิป ตอนนี้เดินทางเข้าเขตจังหวัดกระบี่แล้วนะครับ อย่างที่บอกนะครับว่าใช้เวลาไม่นาน เดี๋ยวไปพักคนแล้วก็พักรถกันก่อนดีกว่า ตอนนี้พักเรียบร้อย เดี๋ยวไปเดินทางกันต่อดีกว่าครับ เส้นทางพอหลุดจากจังหวัดพังงาเข้าเขตจังหวัดกระบี่ เพื่อนๆจะเห็นป่าสองข้างทาง พอขี่หลุดเข้ามาเนี่ยให้บรรยากาศเย็น สดชื่น ดีกว่าขี่ในเมืองเยอะเลยนะครับ สองข้างทางเนี่ยเป็นต้นไม้ใหญ่ที่ถูกอนุรักษ์ไว้ สีเขียวสบายตา ถนนเนี่ยก็เป็นถนนยาวตรง ขี่บนเส้นทางแบบนี้เนี่ยรู้สึกดีมากๆเลย แบบที่บอกนะครับว่ารอบนี้เนี่ยเป็นคลิปขี่ระยะทางเนี่ยไม่ได้ไกลมากเลยอยากจะบันทึกเส้นทางมาให้เพื่อนๆดู ถือว่าเป็นเพื่อนร่วมทางก็แล้วกัน ตอนนี้ใกล้จะถึงจังหวัดกระบี่แล้วนะครับ ถนนสองข้างทางยาวตรง ทางภาคใต้ บรรยากาศค่อนข้างอบอุ่น และสบาย สองข้างทาง โอบล้อมด้วยต้นไม้นานาชนิด และนี่แหละครับ คือจังหวัดกระบี่ เข้าเขตจังหวัดกระบี่เรียบร้อย ตอนที่ชัยถึงจังหวัดกระบี่เนี่ยอากาศค่อนข้างจะดี ท้องฟ้าสดใส มีเมฆน้อย ถือว่าเป็นอีกวันที่ดีในการเริ่มการท่องเที่ยว ตอนนี้เข้าเขตจังหวัดกระบี่เรียบร้อยแล้วครับ จริงๆขี่ที่จังหวัดกระบี่เนี่ยก็เป็นอีกเส้นทางที่สวยมากๆ ถนนเนี่ยก็ไม่ได้แย่ มีทั้งป่า ภูเขา ช่วงฝนตกใหม่ๆเนี่ยมีหมอกด้วยนะครับ ถือว่าเป็นบรรยากาศที่ไม่ได้แย่เลย สำหรับปีนี้ได้มาเที่ยวจังหวัดกระบี่ครั้งที่สามแล้วนะครับ สำหรับการมาเที่ยวในปีเดียว สามครั้งเนี่ยถือว่าไม่ได้น้อย สิ่งที่พามาเนี่ยก็คือปลายทางจังหวัดกระบี่ที่สวยงาม การท่องเที่ยวได้ประสบการณ์ มากไปกว่านั้นเนี่ยก็คือการรักในการเดินทาง ทั้งหมดรวบรวมเป็นการเดินทางในทริปนี้ ไม่ว่าเส้นทางจะไกลแค่ไหน อุปสรรคสองข้างทางเนี่ยจะมีอะไรบ้าง ถ้าเรารักในการเดินทางมากพอ ยังไงก็ไปได้ครับ ตอนนี้เดินทางเข้ามาใกล้อ่าวนางแล้วนะครับ ปลายทางเนี่ยอยู่ที่อ่าวนาง จังหวัดกระบี่ เป็นอีกหนึ่งเส้นทางที่สวยมากๆ ถึงแม้ว่าจะเป็นเส้นทางธรรมดา แต่ก็มีความหมายสำหรับนักเดินทางเสมอ เป็นไงบ้างครับกับการเดินทางจากจังหวัดภูเก็ตมาที่กระบี่ เพื่อนๆคิดเห็นยังไงเนี่ยก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับ สำหรับชายเนี่ยก็ชอบมากๆ ถือว่าเป็นการขี่ที่สนุก ถึงแม้ว่าจะเป็นระยะสั้นไปหน่อย สำหรับสายเดินทางไกล แต่อย่างที่บอกครับว่าทุกเส้นทางก็มีความหมายสำหรับไบเกอร์เสมอ ตอนนี้ช่อง CHAIDAYOFF เปิด ไลน์ แอดเอาไว้อัปเดตข้อมูลข่าวสารของช่อง CHAIDAYOFF แอดกันมาได้นะครับ คลิปนี้เพื่อนๆคิดเห็นยังไงเนี่ยก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับ ส่วนคนที่เพิ่งเข้ามาใหม่ ก็อย่าลืม Instagram ชัย underscore dayoff เพจ Facebook CHAIDAYOFF Traveler ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตาม คลิปหน้าจะไปไหนฝากติดตามด้วยนะครับ คลิปนี้ขอตัวก่อน สวัสดีครับ